การจัดการขยะตามหลัก 3R
ปริมาณการเกิดขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ภายในปีพ.ศ. 2564 พบว่า มีขยะมูลฝอยเกิดขึ้นประมาณ 24.98 ล้านตัน หรือ 68,434 ตันต่อวัน โดยเฉลี่ยแล้วตกคนละ 1.03 กิโลกรัมต่อคนต่อวันค่ะ เรามีวิธีการจัดการขยะมูลฝอยง่ายๆ 3 ประการได้แก่ การลดการใช้ การใช้ซ้ำ การนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งเป็นหลัก 3R นั่นเองค่ะ การลดการใช้ Reduce เป็นการใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามความจำเป็น หลีกเลี่ยงการใช้อย่างฟุ่มเฟือย และสิ่งสำคัญในการลดปริมาณขยะมูลฝอย คือ การคิดก่อนซื้อสินค้า การใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชนิดเติมได้แก่ น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก น้ำยาทำความสะอาด และถ่านไฟฉายชนิดชาร์จได้ค่ะ เมื่อเราไปซื้อสินค้าเราควรใช้ถุงผ้า ตะกร้า หรือกล่องลัง เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายได้ยาก หรือควรเลือกซื้อสินค้าที่มีหีบห่อที่สามารถย่อยสลายได้เองค่ะ การใช้ซ้ำ Reuse เป็นหนึ่งในแนวคิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยการนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานแล้วกลับมาใช้ซ้ำ ตัวอย่างเช่น
การใช้ซ้ำกระดาษทั้งสองหน้า การนำกล่องหรือถุงกลับมาใช้ซ้ำให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะนำไปกำจัดต่อไปค่ะ หรือการนำสิ่งของมาดัดแปลงให้ใช้ได้ใหม่ เช่น การนำขวดพลาสติกมาทำเป็นกระถางต้นไม้ หรือนำไปทำเป็นแจกันนั่นเองค่ะ
การนำกลับมาใช้ใหม่ Recycle เป็นการนำวัสดุมาแปรรูปใช้ใหม่ เช่น นำเศษแก้วมาหลอมเป็นแก้วใหม่ วิธีนี้เป็นวิธีที่ช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานในการผลิต แถมยังช่วยลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ โดยกิจกรรมที่สามารถช่วยลดขยะในชุมชนหรือองค์กรลงได้ คือ การจัดทำธนาคารขยะรีไซเคิล โดยธนาคารขยะรีไซเคิลเป็นการนำขยะมาแลกเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้วิธีการจัดการขยะที่ถูกวิธีแล้ว ก็นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ เพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้แก่ชุมชนและองค์กร มาช่วยกันกำจัดขยะให้ถูกวิธีกันนะคะ